อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็ไปสิครับวันนี้มาหาลูกค้านะครับ พาสายมือเราจะไปเที่ยว กันนะครับ ไม่ได้ไปเที่ยวครับไปหาลูกค้านะครับ แต่เราแวะทานข้าวก่อนครับร้านนี้บรรยากาศแบบสวยเวอร์มากมาสายมือครับสายมือหิวข้าวครับ สายมือหิวข้าวครับ เราต้องมาทานข้าวกันก่อนนะครับบรรยากาศแบบสวยมากแล้วก็ต้อง แวะจัดให้นะครับผมนี่ครับสวยมาก วันนี้โปรแกรมเราจะไปต่างจังหวัดครับ แต่ว่าเลยไม่ได้ไปนะครับ ติดภาระครับ ติดภาระลูกค้านะครับ ผมเราจะต้อง อ่าต้องขอเว้นก่อนครับ โปรเจกต์นั้นก็ต้องผ่านไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าเราจะไปกินอาหารอะไรอร่อยๆกัน
ดูตรงไหนก็ได้แล้วก็ตกแดดก่อนก็ได้แม่
ปลาปลา
อะไร อะไรแบบป้า
บรรยากาศสวยไหม
สวย
บรรยากาศดีจริงๆเลย ถ้าตอนเย็นน่าจะบรรยากาศต้องดีมาก เดี๋ยวรออาหารมาเสิร์ฟนะครับผม อาจจะเป็นโปรเจกต์อนาคต เราอาจจะไปทำที่แบบนี้นะครับ มา นะครับ มาครับมาครับ เอาอันใหม่ก็ได้เอาอันใหม่เลย เนี่ยมีรถไถด้วยนู่นรถไถฝั่งโน้น สำหรับเมนูวันนี้นะครับ ก็จะเป็น กุ้งหมึกทอดกระเทียม อันนี้ของสายหมึนนะครับ สายหมึนชอบกินกุ้งนะครับ เอาอันใหม่เลยสิครับ บรรยากาศของบ่อนี่โอ้โหดีมากครับโอ้โหบรรยากาศแบบโคตรสด สุดยอดอ่ะ ยกให้เลย ห้าดาว บอกเลยมีแบบ ฝั่งนู้นก็จะมีเสียงรถไถนะครับ ไถนาอยู่โอ้โหบรรยากาศแบบ สุดยอดครับ กับข้าวร้อยกว่าบาทครับบรรยากาศร้อยล้านครับ เจ๋งมาก เดี๋ยวเรา ค่อยออกไปถ่ายข้างนอกกันก่อนครับ เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนข้างนอกเดี๋ยวเราไปค่อยเจอกันเดี๋ยวถ่ายวิวสวยๆให้ เลยโอ้ บรรยากาศ ร้อยล้านครับสุดยอดเลย สวยมากครับผม นะครับ เมืองกรุงเราก็มีนะครับ แต่อยู่ที่ว่าท่านจะเจอกันหรือเปล่าอยู่ที่ไหน
ป๊าป๊าถ้าหนูเห็น เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูไปตรงนั้นนะใช่หรือเปล่าป๋า
โอเคครับ
แต่ว่ามีตรงนี้ด้วยมีที่ข้าวตรงนี้ด้วย
ใช่
หนูดักข้าว
ไปเนี่ยวิ่งไปก่อนวิ่งไปข้างหน้านู่นนะ
หนูดักข้าวเจอไหนเปล่าป๋า
ได้เดี๋ยวพามา
ตรงนี้ น้องตาม
โปรเจกต์สวยมาก อนาคตเราจะไปทำ ที่บ้านเราแบบนี้ได้นะครับเนี่ยสำหรับใครที่มี ที่มีโปรเจกต์อยู่นะครับผมบอกเลยว่า perfect มาก เป็นไอเดียที่แบบว่าการลงทุนที่แบบไม่พลาด น่าทำมากครับผม
ป๊าแล้วหนูก่อน
นี่ครับดูบรรยากาศนะครับ นี่เป็นริมถนนนะครับแต่ดูนะครับ ร้านค้าเนี่ยครับ สวยมากครับไอเดียที่แบบสุดยอดมาก กับข้าวไม่แพงครับกับข้าว ก็สองร้อยกว่าบาทครับผมแต่บรรยากาศผมบอกเลยว่าคุ้มค่ากับการมานั่งกินมาก นี่ครับโอเคนะครับวันนี้เราก็ จัด เราไม่ได้ไปต่างจังหวัดนะครับแต่เราก็ได้มาชิลบรรยากาศ เหมือนอยู่ต่างจังหวัดนะครับ
ป้า
เนี่ยครับ สำหรับวันนี้ก็จะอยู่ประมาณแค่นี้นะครับผม
ป้าจ๋า
เดี๋ยว มี อะไรใหม่ๆเดี๋ยวผม
ป้าหนูเจอเต่า
จัดคลิปมาให้สวยๆนะครับผม
แล้วมัน
โอเคนะครับผม สำหรับวันนี้ก็เอาแค่นี้นะครับสวัสดีนะครับผม